สวัสดีครับ กระผมนายชิงวพัฒน์ เครือวัลย์ ตำแหน่งครู หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา โรงเรียนตาคงวิทยา รัชมังคลาภิเษกครับ
ผลที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ ตอนที่ 1 ความทุ่มเทในการทำงานและความรับผิดชอบในวิชาชีพ ผมปฏิบัติหน้าที่ครูด้วยความมุ่งมั่น ทุ่มเท และรับผิดชอบในวิชาชีพ ตั้งใจจัดการเรียนการสอนอย่างเต็มความสามารถ รวมถึงงานที่ได้รับมอบหมายจากโรงเรียน โดยคำนึงถึงประโยชน์ของผู้เรียนเป็นสำคัญ ตอนที่ 2 การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี กระผมยึดมั่นในจรรยาบรรณวิชาชีพครู วางตนเหมาะสมทั้งในและนอกเวลาราชการ ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี เพื่อสร้างความเชื่อมั่นและความศรัทธาให้กับนักเรียนและชุมชน ตอนที่ 3 การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม กระผมดำรงชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ใช้ชีวิตเรียบง่าย มีวินัย และรู้จักบริหารทรัพยากรอย่างคุ้มค่า ไม่เคยมีประวัติเสียหายหรือถูกร้องเรียน ซึ่งส่งผลดีต่อภาพลักษณ์ของวิชาชีพครู ด้านที่ 2 คุณภาพการปฏิบัติงาน ตอนที่ 1 การบริหารจัดการชั้นเรียน กระผมบริหารจัดการชั้นเรียนอย่างเป็นระบบ สร้างบรรยากาศการเรียนรู้ที่เอื้อต่อการมีส่วนร่วม ส่งเสริมให้นักเรียนมีระเบียบวินัย และเรียนรู้อย่างมีความสุข ตอนที่ 2 การพัฒนาตนเอง กระผมพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง โดยเข้ารับการอบรมและศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม แล้วนำมาปรับใช้กับการจัดการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาศักยภาพในวิชาชีพครูให้ดียิ่งขึ้น ตอนที่ 3 การทำงานเป็นทีม กระผมให้ความสำคัญกับการทำงานเป็นทีม ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผ่านกระบวนการ PLC ทำงานร่วมกับเพื่อนครูด้วยความสามัคคี เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน ตอนที่ 4 การพัฒนาศักยภาพนักเรียน กระผมมุ่งมั่นพัฒนาศักยภาพนักเรียนอย่างรอบด้าน ทั้งด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญา ส่งเสริมให้นักเรียนกล้าแสดงออกและสามารถนำความรู้ไปใช้ได้จริง ด้านที่ 3 ผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ ตอนที่ 1 ผลงานที่เกิดกับตนเอง จากการปฏิบัติหน้าที่ ผมได้รับรางวัลและเกียรติบัตรด้านการจัดการเรียนรู้หรือการอบรมต่างๆ รวมถึงการเป็นตัวแทนครูในกิจกรรมต่างๆ ซึ่งสะท้อนถึงความตั้งใจในการพัฒนาตนเอง ตอนที่ 2 ผลงานที่เกิดขึ้นกับนักเรียน นักเรียนที่ผมดูแลมีพัฒนาการที่ดีขึ้น ทั้งด้านทักษะกีฬา ระเบียบวินัย และความรับผิดชอบ รวมถึงได้รับรางวัลจากการเข้าร่วมกิจกรรมและการแข่งขันต่างๆ ตอนที่ 3 ผลงานที่เกิดกับสถานศึกษา ผลงานจากการปฏิบัติหน้าที่ของผม ช่วยสนับสนุนกิจกรรมและโครงการของโรงเรียน ส่งผลให้สถานศึกษามีภาพลักษณ์ที่ดี และได้รับการยอมรับจากชุมชนและหน่วยงานภายนอก โดยสรุป กระผมมุ่งมั่นตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ครูด้วยความทุ่มเท มีคุณธรรม และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพและสร้างประโยชน์สูงสุดให้กับโรงเรียนและสังคม ขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านครับ กระผมขอให้คำมั่นสัญญาว่าจะประพฤติปฏิบัติตนให้เป็นคนดี สมกับครูดีศรีรัชมังคลาภิเษก ขอขอบพระคุณครับ